คร้านกับเมื่อย มันเตื้อยกันลง หมั่นกับแฮง มันแข่งกันขึ้น ความคิดบ่มีแพ้ ทุนสิค้าหากบ่มี พี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย ซึ่งความหมายผญาบทนี้ ขี้เกียจกับความเมื่อย มักจะเป็นเพื่อนกันเช่นเดียวกันกับขยัน จะเป็นเพื่อนกับแข็งแรง ความคิดมันมีอยู่มากมาย แต่บางอย่างก็ทำตามความคิดนั้นไม่ได้ เช่นคิดจะค้าขาย แต่ไม่มีเงินทุนที่จะมาลงทุน สรุปก็คือสอนให้รู้จักความอดทน แล้วก็สอนให้รู้ความสัมพันธ์ของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ทุกอย่างในโลกนี้ย่อมมีความสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม มันจะเป็นออกมาเป็นคู่ มันจะไม่เป็นคี่ เว้นเสียแต่บางสิ่งบางอย่าง ที่มันมีความจำเป็นจริงๆ ที่ต้องอยู่คี่ไม่ได้อยู่คู่ เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ต้องมีบริวาร มีพรรคพวก เช่นจะค้าขายก็ต้องมีทุน หรือพูดแบบนักปราชญ์ท่านบอกว่า จะกินก็ต้องเตรียมอาหาร จะพัฒนาการก็ต้องเตรียมประชาชน จะพัฒนาคนก็ต้องพัฒนาที่จิตใจ ถ้าจะพัฒนาใครเขา มันก็ต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน ซึ่งถือว่าเป็นแม่บุบแม่แบบ ถ้าพัฒนาตัวเองไม่ได้ แต่อยากจะไปพัฒนาคนอื่น มันก็จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าแบบอย่างมันไม่ตรงตราตามมาตรฐาน มันเป็นแบบอย่างที่ผิดแฝกจากสิ่งที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีความคิดที่จะทำอะไรก็ตาม เราก็ต้องรู้จักเตรียมสิ่งที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้ในการพัฒนาและให้ในการทำงาน สิ่งนั้นให้ได้เป็นอย่างดี ถ้าเราไม่คิดในหลักประมาณนี้ มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ มันก็จะมีอุปสรรค แต่ถ้าเราทำแบบมีแบบแผน มีแบบงาน ตามที่วางไว้ รู้จักพินิจพิจารณา โดยแยบคาย นี่เขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการ เราจะทำอะไรมันก็สามารถเป็นไปได้นะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ